อันนี้ขอ2 กรัม 15ได้ไหมป้า
อ่ะ2 กรัม 15ก็ได้
วันนี้มีไก่ทอดกับข้าวเหนียวไหมจ๊ะป้า
มีแต่หมูปิ้งอ่ะนั่นน่ะลองดู
สองอย่างเซ็นไว้ก่อนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าของแกติดไว้เท่าไหร่
ป้า อันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน5 บาทได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ ถึงมันจะของเมื่อวานแต่มันก็ยังสดอยู่เลยดูสิ
งั้นไม่เอาละ จะไปซื้อที่อื่น
กับข้าวจ้ะกับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้า
ทำไมวันนี้มาสายจังอะป้า
เมื่อกี้แวะไปเจาะร้านแม่ติ๋มซะนานเลยอ่ะ
ไหนวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็ไปเลือกๆดูเลยหวัดดีจ้าหนูฟ้า
สวัสดีค่ะป้า วันนี้มีขนมจีนไหมคะ
มีจ้าเอาตะกร้าหนึ่งเนาะ
ป้าอันนี้นะของหนูเหมือนเดิมเซ็นไว้ก่อน
เซ็นอีกละแกเซ็นไว้กี่อย่างแล้วเนี่ย
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วแหละรวมเป็น180นะ
ถั่วถุง10 บาทก็ยังจะเซ็นนะ
เอาน่ะป้ายังไงอ่ะฉันก็อุดหนุนป้าตลอดนะ
เออจะใส่ถุงไหม
ไม่เอาอ่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ไงพึ่งเลิกเรียนแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า วันนี้หนูไปสอบมาวันสุดท้ายแล้ว
ก็จะเข้ามหาลัยแล้วละสิ ดูไว้หรือยังว่าจะเรียนที่ไหน
ได้มหาลัยแล้วค่ะ
เก่งนะเนี่ย อันนี้ค่ะ คิดเงิน
25จ้ะ
นี่ค่ะ
พี่ไปก่อนนะจ้า
อันนี้ขอ2 กรัม 15ได้ไหมป้า เอาไว้พรุ่งนี้ผักก็ไม่สดแล้วป้า
อ่ะ2 กรัม 15ก็ได้
แม่ ทำไมไปยอมลดให้เขาล่ะ แค่นี้ก็ถูกมากแล้วนะกำละ10 บาทเอง
เอาเหอะลูกมันแค่ไม่กี่บาทผักบางอย่างเราก็เก็บมาได้กำไรอยู่แล้ว
นี่แม่เคยคำนวณบ้างไหมเนี่ย ว่าต้นทุนกับกำไรมันเท่าไหร่อ่ะ
ของชิ้นละไม่กี่บาทขายเอากำไรมาหมุนเวียนในร้านนี่แหละไม่ต้องทำอะไรมากหรอก
วันนี้มีไก่ทอดกับข้าวเหนียวไหมจ๊ะป้า
มีแต่หมูปิ้งอ่ะนั่นน่ะลองดู
นี่จ้ะแล้วมีถั่วพูไหมอ่ะแม่หนูอยากกินถั่วพู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าดูให้ วันนี้ไม่มีถั่วพูนะ เอาอย่างอื่นได้ไหม
งั้นไม่เป็นไรเอาแค่หมูปิ้งอย่างเดียวจ้ะ
แค่นี้จะอิ่มเหรอ
แหมป้าทำเป็นเซลนะ นี่จ้ะ
นี่จ้ะ
แม่สวัสดีค่ะ เมื่อกี้แม่ให้เงินเขาไปทำไมหรอ
เขามาเก็บค่าที่น่ะลูก
ทำไมเขาต้องเก็บด้วยอ่ะ ปกติเราก็ขายตรงนี้ตลอดไม่เห็นต้องจ่ายเลย แถมเมื่อกี้เอาของไปก็ยังไม่ให้เงินอีก
ไม่เป็นไรหรอก แค่ไม่กี่บาทเอง
แม่ หนูว่ามะเขือเทศนี่มันดูช้ำๆนะ ดูไม่น่ากินแล้วอ่ะ
จริงด้วย งั้นอันนั้นเก็บไว้กินเองแล้วกันลูก
นี่จ้ะ แล้ววันนี้แม่ขายได้เยอะไหมคะ
ก็ได้อยู่นะ แต่แม่ไม่ได้นับหรอก
หนูเคยบอกแม่แล้วไงว่าให้แยกทุนกับกำไรออก เราจะได้รู้ว่าอะไรขายได้ไม่ได้บ้าง อย่างผักเนี่ยเราขายวันต่อวัน ถ้าอันไหนขายไม่ดีเราก็ลดลงบ้างก็ได้
เอาแค่ขายได้ก็พอ แม่เองก็แก่แล้ว ไม่มีเวลาเช็คขนาดนั้นหรอกลูก
ขายของแบบนี้เราควรมีรายรับรายจ่ายจำหน่ายของนะ เราจะได้รู้ไงว่าเราขายของได้กำไรเท่าไหร่ แบบไหนควรจะลงทุนเพิ่ม
แม่ไม่เข้าใจหรอก ไม่ได้เรียนมาแบบพึ่งนะลูก แค่ขายแล้วมีเงินหมุนเวียนก็พอแล้ว ร้อนวิชานะเราอะ
ก็หนูเรียนการตลาดมา เรื่องพวกนี้มันก็ควรต้องรู้ไว้ไหมล่ะ
แม่ก็ขายแบบนี้มาตลอด จนส่งเพิ่งเรียนมหาลัย มันก็ต้องได้กำไรอยู่แล้ว
แต่หนูว่าน่าจะขายได้กำไรดีกว่านี้นะ ถ้าจัดการระบบตรงนี้ให้มันดีขึ้นมาหน่อย
สองอย่างเซ็นไว้ก่อนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าของแกติดไว้เท่าไหร่
ก็รอบก่อนอ่ะฉันจ่ายไปแล้วป้าจำไม่ได้หรอ
จ่ายแล้วเหรอ
ก็รอบก่อนอ่ะป้าบอกเองนี่ว่าถ้าไม่จ่าย180 บาทป้าจะไม่ให้เซ็นอีกหนูจ่ายไปแล้วนะ
หรอ แล้วเนี่ยจะติดอีกใช่ไหม
ใช่สองอย่างนะป้าเดี๋ยวรอบหน้าเอาเงินมาให้
นี่ค่ะ เห็นว่าเพิ่งได้ที่ฝึกงานแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ ฝึกงานเสร็จเรียนต่ออีกเทอมก็ได้ทำงานแล้ว
ป้านี่เก่งจังเลยนะคะ ขับรถเล่ขายส่งหลานจนเรียนจบ
ทำไงได้ล่ะ พ่อแม่มันทิ้งไว้แล้วก็หายไปเลย ก็ต้องดิ้นรนแหละ หลานคนเดียว
ป้าคะของหนูมีมะนาวกับมะละกออะค่ะ
40จ้าใส่ถุงไหม
ไม่เป็นไรจ้าหนูเอากระเป๋ามาเอง นี่จ้ะ
ป้าคะพริกแห้งอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
10 บาทจ้า เอาไหม
เอาถุงหนึ่งค่ะ
ได้จ้า ถุงนี้เนาะ
แม่ เดี๋ยวปิดเทอมเนี้ยหนูมาช่วยแม่ขายของเองนะ
ไหนว่าจะเตรียมหางานไง
ก็ที่ฝึกงานเขาให้หนูทำงานต่อแล้วค่ะ หนูได้งานแล้วนะ
จริงเหรอลูก
เดี๋ยวหนูกลับไปเรียนอีกเทอมนึงแล้วก็ไปทำงานต่อได้เลย
ดีใจด้วยนะลูก ลูกแม่เก่งจริงๆเลย
แม่เก่งกว่าหนูอีก ทำงานคนเดียวส่งหนูจนเรียนจบเลยนะ ต่อไปถ้าหนูได้เงินเดือนสูงๆ หนูจะไม่ให้แม่ไปขายของแล้วนะ
ไม่ได้หรอก แม่ยังแข็งแรงอยู่ ยังทำงานไหว
หนูอยากให้แม่พักบ้าง แม่ทำเพื่อหนูมาเยอะมากแล้ว
แม่ยังอยากออกไปเจอลูกค้าอยู่ มันช่วยให้แม่ไม่เหงา
งั้นถ้าแม่อยากจะขายอีกอ่ะ เดี๋ยวหนูจัดระบบให้ใหม่ เอาที่หนูเรียนมานี่แหละ เดี๋ยวหนูจัดการให้
จ้า ลูกแม่ไฟแรงจังเลยนะ
ค่ะ อันนี้แม่รับมาเท่าไหร่นะคะ
40นะลูก
ถุงก็ใส่มองเห็นอยู่แล้วอย่าบีบสิ
ป้า วันนี้ลูกมาช่วยขายเหรอ
ใช่จ้ะ วันนี้เพิ่งมาช่วยขายน่ะ
หรอสองอย่างนี้
28 บาทจ้ะ
เซ็นไว้เหมือนเดิมนะ
ของพี่ปุ้ย 28 บาท
แหม แค่28 บาทอะต้องจดลงสมุดเลยเหรอ
จดสิ แม่ฉันเขาขี้ลืมอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็เนียนไม่จ่ายอีก
เออ
ป้าคะเอาไข่20ค่ะ
ได้จ้ารอแป๊บนะ อ่ะ นี่จ้ะ
ของบางนาทั้งหมด 46 บาทจ้ะ
อะไรฉันสั่งไข่แค่20เองนะ
แต่ในกระเป๋าอ่ะลดดีอีก2ซอง ซองละ 13 บาท นี่การขโมยของมันผิดกฎหมายนะนี่คงจะอาศัยตอนที่แม่ฉันยุ่งๆแอบขโมยของสินะ ถ้ายังไม่ยอมรับอ่ะฉันจะแจ้งตำรวจนะ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ให้ก็ได้
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำมากี่ครั้งแล้วถึงเงินมันจะไม่กี่บาทก็เถอะไม่สงสารแม่ฉันบ้างหรอขายของตากแดดทั้งวันแถมยังต้องมาโดนขโมยของอีก
ขอโทษนะจ๊ะฉันคิดว่ามันเล็กๆน้อยๆอ่ะต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะ
นี่แหละค่ะแม่หนูถึงบอกให้ทำบันทึกรายการไว้เวลามีอะไรผิดปกติอ่ะเราจะได้รู้ หนูจดรายการไว้แล้วนะคะว่าวันนี้เราขายอะไรไปบ้าง แม่แตงกวาเท่าไหร่อ่ะ
20ลูก
ของร้านหนูนอกจากสดแล้วก็สะอาดแล้วยังราคาถูกอีกด้วยนะมาอุดหนุนกันได้
ทำอะไรอ่ะพึ่งโทรคุยกับใครอ่ะ
หนูไลฟ์สดขายของอยู่อะแม่ ผ่านทางไปรษณีย์ไหมคะอ๋อผ่านค่ะเดี๋ยวถ้าได้ยินเสียงแต่เตรียมออกมาซื้อกันเลยนะคะ อยากได้อะไรดูได้เลยนะคะเดี๋ยวขับผ่านแล้วจะแวะให้ แม่คะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
50จ้ะ
แล้วมะเขือยาวอ่ะ
เนี่ย ช่วงนี้เห็นขายดีฉันขอเพิ่มเป็น100แล้วกัน
100เหรอ
ป้าต้องขายผักเป็นสิบสิบถุงเลยนะ กว่าจะได้100อ่ะ
ก็มาขายที่ฉันก็ต้องจ่ายเงินสิ
อย่ามาถ่ายเงินแม่ฉันนะกล้าเหรอฉันน่ะมีคนคุ้มครองอยู่นะ พี่มาเก็บค่าที่กับค่าคุ้มครองแม่ฉันไม่ใช่เหรอเนี่ยช่วยคุ้มครองแม่ฉันกับฉันหน่อยสิ
จัดการให้หน่อยสิ เดี๋ยวจะให้เงิน
แกว่าใครคุมที่นี่นะ
เปล่านะพี่ผมไม่ได้คุม
นี่มันถิ่นของฉัน ถ้าแกมาแอบอ้างอีกอ่ะ ฉันจะทืบไปไส้แตกเลย
ผมขอโทษครับ
ขอบใจนะที่มาช่วยอ่ะ
ถ้ามีอะไรก็เรียกแล้วกัน
นี่เพื่อนหนูเองแม่ ต่อไปอ่ะแม่ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้มันแล้วนะ
แม่ก็นึกว่านักเลงจริงๆซะอีก
นี่แม่เสียเงินไปให้มันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้นะมีมือมีเท้าก็ไม่ยอมทำมาหากิน
อ้าวพึ่ง วันนี้มาช่วยแม่เหรอ หรือจะมาดูแลกิจการเองแล้ว
ช่วงนี้หนูปิดเทอมอ่ะก็เลยมาช่วยแม่แล้ววันนี้พี่ฟ้าจะทำอะไรกินดีคะ
ของฉันทั้งหมด40เนาะ
เดี๋ยวของพี่อ่ะ60ลองนับดูดีๆสิ
ลืมนับอันนี้ไปอันหนึ่งอะจ้ะ
ป้า อันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน5 บาทได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ ถึงมันจะของเมื่อวานแต่มันก็ยังสดอยู่เลยดูสิ
งั้นไม่เอาละ จะไปซื้อที่อื่น
เอาเถอะค่ะ ถ้าไปที่อื่นแล้วมันถูกกว่าก็ไปได้เลย ฉันน่ะไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ ว่าทำไมทุกคนถึงชอบเอาเปรียบแม่ฉัน รู้ไหมว่าแม่ฉันกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทอ่ะ มันลำบากแค่ไหน ต้องตื่นแต่เช้า ขับรถไปตลาด และยังต้องกลับมาแพ็คของอีก ขับรถตระเวนมาขายให้ถึงที่ ขายก็ถูก ได้กำไรก็น้อย ทุกคนยังจะมาโกง มาเอาเปรียบแม่ฉันอีก ฉันขอแล้วนะ ไม่ต้องซื้อร้านแม่ฉันก็ได้ แต่อย่ามาเอาเปรียบกันเลย
งั้นหนูเอาอันนี้ไม่ต่อราคาแล้วก็ได้ค่ะ
ของหนูค่ะ60ขอโทษด้วยนะคะ
ป้าหนูเอาเงินที่ค้างมาให้ รอบก่อน180ด้วย
ฉันเองก็เคยเห็นป้าพาถูกเอาเปรียบนะ แต่ไม่กล้าพูด รู้สึกผิดเลยอะ
ฉันขอโทษที่ต่อราคาน่าเกลียดเกินไปอ่ะ ฉันก็รู้แหละว่าไม่มีที่ไหนขายถูกแล้วมาถึงที่ ขอโทษอีกครั้งนะคะป้า
ขอบใจนะที่เข้าใจอ่ะ
ซื้อบ้างสิซื้อแล้วอ่ะ ของหนูหมูสามไม้
เห็นไหม พอเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็ทำให้เราดูง่ายขึ้น
ถ้าพึ่งไม่มาช่วย แม่คงไม่เห็นปัญหาตรงนี้
วันก่อนที่พูดไปไม่รู้ว่าพวกเขาจะเข้าใจกันบ้างหรือยังนะ แต่ถ้าต่อไปหนูต้องไปเรียนแล้วไม่ได้มาช่วย แม่ต้องดูแลตัวเองนะ ต้องกล้าพูดอย่าให้ใครมาเอาเปรียบอีก
เออ สอนแม่ด้วยสิ ที่ว่าไลฟ์สดน่ะทำยังไงเหรอลูก
ได้ค่ะ นี่แม่ โทรศัพท์แม่อะมันจะไม่เหมือนของหนูนะ
นี่ค่ะทุกคน ใครเอาอะไรออเดอร์ได้เลยนะคะ
หนูไม่ทำแล้วจ้ะป้า
เรียกได้เลยจ้า
ป้าพา ที่หนูเซ็นไว้รอบก่อนอ่ะ30ใช่ไหม
ไม่ใช่ แค่20
นี่ค่ะ
อ้าวพึ่งทำงานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ แม่ วันนี้ลูกค้าเยอะเลยนะ มาเดี๋ยวฉันช่วย
นี่จ้ะป้า
ใครเอาอะไรบ้างจ๊ะ มาเลย
ส่งมาเลยจ้า
ฉันอยากกินยำขนมจีน